เช็คเช็คเช็คหูยเสียงดีมาก
อันนี้คือไมค์รุ่นใหม่จาก VL Audio นะครับ โดยไมโครโฟนที่ VL เปิดตัวมานะครับ จะมีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยนะครับ ไมค์เดี่ยวกับไมค์คู่นะครับ ซึ่งต่างกันที่ตัว receiver อยู่แล้ว แต่ตัวไมค์เนี่ยเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องของตัวรับกันก่อนดีกว่า ตัวรับของ V-Mic เนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอที่สวยงามมากครับ วัสดุเนี่ยค่อนข้างพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงเกจอะไหล่ข้างในด้วยนะ ชิปโหดมากๆ หน้าจอเนี่ยก็สามารถปรับฟังก์ชันได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียว สามารถสแกนคลื่นได้ ด้านหลังของตัวไมค์ก็จะมีช่อง output ที่เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ กับแบบ ที เอส ที อาร์ เอส ให้ใช้นะครับ แล้วก็มีเสาให้ สอง เสา power input เนี่ยเป็นแบบ สิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ มีอะแดปเตอร์แถมมาให้ แล้วก็ที่สำคัญนี่มีช่องแลนด้วย เอาไว้ใช้สำหรับ group scan group scan คือถ้าเกิดเราเอาไมค์หลาย ๆ ตัวเนี่ยมาเชื่อมต่อแลนเข้าด้วยกันนะครับ แล้วกดสแกนทีเดียวปุ๊บเขาจะจัดสรรคลื่นไปในไมค์ทุกตัวที่อยู่ในกรุ๊ปเดียวกันให้อัตโนมัติเลย ซึ่งถือว่าเป็นไมค์น้อยรุ่นมาก ๆ นะครับ ที่สามารถทำฟังก์ชันแบบนี้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ที่ผมชอบนะครับ ก็คือเราสามารถมาปรับลด gain ขยายของไมค์ได้ที่ตรงนี้เลย บอกเลยว่าไม่ว่าจะตะโกนเสียงดังแค่ไหนเนี่ยไมค์ตัวนี้ไม่แตกแน่นอน และเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเสียงมันดีมากนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ฟัง
ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และนี่คือเสียงของ V-Mic นะครับ บอกเลยว่าเสียงเนี่ยใกล้เคียงกับไมค์สายมากๆนะครับ คุณภาพดีสุดๆไปเลย
และหัวไมค์สามารถเปลี่ยนอัปเกรดได้นะครับผม โดยที่เป็นเกลียวแบบชัวร์นั่นเองนะครับ ใครที่มีหัวที่เป็นเกลียวชัวร์เนี่ยก็สามารถเอามาใส่ได้เลย โดยที่ราคานะก็ถือว่าไม่แรงเกินไปด้วยตัวเดียวเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท แล้วก็ตัวคู่เนี่ยจะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามารถสั่งซื้อกันได้แล้วตอนนี้